ทุกคนเคยเจอกับปัญหานี้ไหมครับ เรามีระบบเทรดที่ดี การเข้าจุดที่ดี การเข้าที่แม่นยำ หรือจุดที่เรามั่นใจมากๆว่าเราจะเข้าตรงนี้ แต่บ่อยครั้งที่ปัญหาคือถ้าเราเปิด position ณ จุดตรงนี้แล้ว เราจะตั้ง stop loss ไว้ตรงไหน ซึ่งผมเชื่อว่าบ่อยครั้งครับ เราก็มักจะกำหนดจุด stop loss เอาไว้ในจุดที่เราคิดว่า จุดนี้แหละคือจุดที่ดีที่สุดที่เราจะตั้ง stop loss แล้ว และเราก็จะโกยกำไรจากตลาดออกไปอย่างเต็มที่ครับ ซึ่งเมื่อกราฟเฉลย มันก็วิ่งไปในทิศทางที่ทุกคนคาดหวังไว้จริงๆครับ แต่น่าเสียดายครับ ที่มันมักจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก่อนเสมอ และถ้าคุณเป็นคนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่บ่อยๆ คลิปนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อคุณโดยเฉพาะครับ เพราะคลิปนี้ผมจะมาสอนทุกคนในการวางจุด stop loss ที่ให้ความแม่นยำสูง และค่อนข้างจะเชื่อถือได้มากกว่าการที่เรากำหนดจากโซนแค่เพียงอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นแนวรับแนวต้าน swing low swing high เราจะ improve การวาง stop loss เหล่านั้นให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้อย่างไร เพียงแค่คุณดูคลิปนี้ให้จบและเข้าใจในเนื้อหาคลิปนี้ หลังจากนี้ไปเราจะมองการวาง stop loss ที่แตกต่างออกไปอย่างแน่นอนครับ ครับ ก็สวัสดีเทรดเดอร์ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ORC Crypto กันอีกครั้งหนึ่ง ช่องที่จะรวบรวมเทคนิคการเทรดแบบฉบับดูจบเข้าใจง่าย และทุกคนนำไปใช้ได้อย่างแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรดหุ้น ทอง ค่าเงิน เหรียญ crypto นำไปใช้ได้ทั้งหมด เพราะช่องของเราครบจบในที่เดียวเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าคลิปนี้เรามาทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะครับ ว่าการกำหนดจุด stop loss แบบนี้ มันคือวิธีกำหนดที่เราจะเอาเครื่องมือเพื่อมาเป็นตัวชี้วัดครับ ว่าเราสามารถที่จะตั้ง stop loss ไว้ได้ที่ราคาสินทรัพย์ใด ๆ เพื่อมาช่วยทำให้การวาง stop loss แบบเดิมที่เราเคยใช้ มันดีมากขึ้นกว่าเดิมด้วยวิธีที่ผมจะสอนในวันนี้นั่นเองครับ ทีนี้เราลองมาดูข้อแตกต่างในการตั้ง stop loss แบบเดิม กับแบบที่ผมจะสอนในวันนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ จากกราฟกันหน่อยดีกว่าครับ เราเปิดกราฟขึ้นมานะครับ ด้วยคู่เหรียญหรือว่าคู่เงินคู่ทองคำหรือน้ำมันก็ได้นะครับ ที่เราต้องการเนาะลองสร้างระบบเทรดง่ายๆขึ้นมาครับ ผมจะลองสร้างเพื่อให้ทุกคนเนี่ยลองเห็นภาพกันชัดๆนะครับ สมมติว่าเรามี Signal เนาะในการเข้าเล่นนะครับ อะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างให้ทุกคนดูนะครับ สมมตินะครับว่าเราเนี่ยจะเล่นตามระบบเล่นตาม Signal ที่เราได้เลยนะครับ แบบเดิมเราจะทำยังไง ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเหตุการณ์นี้นะครับ เมื่อ buy ปุ๊บนะครับ ผมก็เลยเปิด buy position เมื่อปิดแท่งนี้ครับ stop loss ผมจะเอาไว้ใต้ swing low เล็กน้อยนะครับ ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็จะตั้ง target ให้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า อาร์ อาร์ ครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะปล่อยให้กราฟของผมเนี่ยมันรันไปครับ และผลก็ปรากฏว่า ผมแพ้ให้กับตลาดครับ แต่สิ่งที่สัญญาณจาก indicator ให้นั้นถูกหรือผิด ปรากฏว่าถ้าเรารอต่อไปเราสามารถที่จะทำกำไรได้ เพียงแต่เราโดนเตะออกจากตลาดไปซะก่อน แต่ถ้าหากทุกคนดูคลิปนี้จบนะครับ จุดตรงนี้ผมจะให้ทุกคนตั้ง stop loss ไว้ที่ตำแหน่งนี้ครับ ทุกอย่างมีเหตุมีผลในการกระทำและการตั้งเสมอนะครับ ดังนั้นถ้าทุกคนดูจบทุกคนจะไม่โดนตลาดกินอย่างแน่นอนครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเข้าที่เนื้อหาเต็มๆกันเลยดีกว่าครับ ผมอยากให้ทุกคนฟังตรงนี้สักครู่เดียวนะครับ เพราะผมเชื่อว่าเทรดเดอร์หลายคนที่ดูคลิปนี้อยู่ ไม่ได้เป็นคนที่เทรดเพียงสินทรัพย์เดียวแน่ๆ และก็จะต้องคอยใช้หลายโบรกเกอร์หลาย Exchange สลับไปมา ซึ่งยากต่อการควบคุมพอร์ตจนในบางครั้งเราจะเสียโอกาสในการเข้าเล่นช่วงที่ดีที่สุดไปครับ แต่วันนี้ปัญหานี้ได้จบลงแล้ว เพราะผมอยากแนะนำกระดานเทรดที่ผมใช้อยู่ชื่อว่า Bing𝕏 เป็นโบรกเดียวที่รวบรวมการเทรด Forex เทรดหุ้น รวมถึงหุ้นชั้นนำต่างประเทศเช่น Tesla Google Facebook เทรดทอง เทรดน้ำมัน และเหรียญ crypto เคอเรนซีแทบจะทุกเหรียญ รวมทั้งหมดนี้ไว้ในแพลตฟอร์มเดียวแล้วครับ ORC Crypto วางใจและใช้อยู่ทุกวันทุกคนก็วางใจได้เลยครับ หากสนใจอยากทำการเทรดให้คลิกสมัครที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แอบบอกไว้นิดนึงนะครับ ใครที่สมัครจากช่อง ORC Crypto ของเราในวันนี้ อนาคตผมมีของมาเซอร์ไพรส์สำหรับคนที่สมัครผ่านช่องของเราและทำการเทรดอย่างแน่นอนครับ ผมให้สัญญาครับ อีกทั้งเรามีทีมงาน support ของ Bing𝕏 Thailand เป็นทีมงานมืออาชีพคอยดูแลทุกคนอยู่ในกลุ่ม Discord หากมีปัญหาการใช้งานไม่เข้าใจใดๆ สามารถเข้ากลุ่ม Discord แล้วพิมพ์มาพูดคุยสอบถามกันได้ตลอดเวลาเลยครับ หมดกังวลใจเรื่องของปัญหาการใช้งานไปได้เลย ทีนี้ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเครื่องมืออะไรที่จะมาช่วยเราในการตั้ง stop loss ครับ ชื่อของมันก็คือ average true range ครับ หรือที่เราเรียกมันว่า เอ ที อาร์ นะครับ ตั้งแต่ผมใช้ เอ ที อาร์ เข้ามาประกอบในการตัดสินใจในการวาง stop loss นะครับ ทุกการเทรดมันทำให้เห็นอย่างชัดเจนครับว่ามันช่วยกำหนดจุด stop loss ได้ดีมากขึ้นกว่าแต่ก่อนจริงๆครับ ก่อนอื่นเรามาพูดกันก่อนว่า เอ ที อาร์ เนี่ยมันคืออะไร และทำไมทุกคนควรจะต้องใช้มันในการกำหนดจุดหยุดขาดทุนที่เราเข้าเล่นครับ จริงๆแล้วก็ตรงตามชื่อเลยนะครับ average true range ครับ มันทำงานโดยการใช้ขนาดของแท่งเทียนที่เกิดขึ้นจำนวน สิบสี่ แท่งที่ผ่านมาครับ เพื่อมาประมวลผลและบอกเราว่าค่าเฉลี่ยของแท่งเทียนที่ผ่านมานั้นเป็นเท่าไหร่ครับ ซึ่งการที่จะใช้เครื่องมือนี้ได้นะครับ ให้เราคลิกที่คำว่า indicator ครับ แล้วพิมพ์คำว่า เอ ที อาร์ ไปเลยครับ เอ ที อาร์ แบบนี้นะครับ เราจะเจอที่เขียนว่า average true range นะครับ ของ tradingview เลยเนาะ ก็คลิกเข้าไปแบบนี้ครับ หลังจากนั้นกดปิดหน้าต่าง indicator ไปเลยครับ ณ จุดตรงนี้นะครับ ทุกคนสามารถที่จะดับเบิลคลิกตัว เอ ที อาร์ ขึ้นมานะครับ และเปลี่ยนจำนวนแท่งเทียนที่มันจะ look back ได้นะครับ ปกติแล้วนะครับจะเซตไว้ที่ สิบสี่ แท่งเทียนนะครับ ในที่นี้ใครจะเซตที่ ห้า สิบ หรือว่าจะเซตที่ ห้า ก็ได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวผมนะครับ ผมใช้ค่ามาตรฐานที่เป็น สิบสี่ เนี่ย ผมถือว่ามันเป็นค่าที่โอเคมากๆแล้ว ดังนั้นผมจะไม่ทำการแก้ไขนะครับ ก็ยึด default ไปเลย แล้วก็กดโอเคไปครับ เมื่อกดเข้ามาแบบนี้สิ่งที่เราจะได้นะครับ เราจะเห็น indicator นี้อยู่ตรงด้านล่างนะครับ เป็นเพียงแค่ตัวกราฟเส้นธรรมดาไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ แต่สิ่งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งที่เราทำการเลื่อน cursor เมาส์ ทุกคนเห็นไหมครับว่าจะมีค่าค่าหนึ่งที่เป็นสีแดง ที่จะทำการขยับตลอดทุกครั้งที่ผมเอาเมาส์ไปไว้ในแท่งเทียนที่แตกต่างกัน ตัวเลขตรงนี้ที่ทุกคนเห็นตรงนี้นี่แหละครับ คือการคิดคำนวณค่าเฉลี่ยจาก สิบสี่ แท่งเทียนที่เคยเกิดขึ้นมาย้อนหลังนั่นเองครับ ตอนนี้ผมเปิดกราฟราคาเงินปอนด์จับคู่กับเงินเยนนะครับ ใน Time Frame สี่ ชั่วโมง ทุกคนก็จะเห็นว่าค่าเฉลี่ยตรงนี้ครับ มันจะมีการแปรผันตาม cursor ที่เราเลื่อนนะครับ เช่นยกตัวอย่างว่าถ้าเราเลื่อน cursor นะครับ มาไว้ที่แท่งเทียนแท่งนี้ ค่าเฉลี่ยก็จะเป็น ศูนย์จุดสี่หกสอง ครับ แต่ถ้าเราเลื่อนไปแท่งเทียนด้านหน้า เห็นไหมว่ามันก็จะขยับเป็น ศูนย์จุดห้าหกห้า ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าตราบใดที่เราเลื่อน cursor เมาส์ไปข้างหน้ามากขึ้น แท่งเทียนย้อนหลัง สิบสี่ แท่งนั้นมันย่อมไม่ใช่แท่งเดิมนั่นเองครับ และตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่า เอ ที อาร์ เนี่ยมันให้ค่าเฉลี่ยของแท่งเทียนบนกราฟ คำถามคือแล้วทำไมการหาค่าเฉลี่ยบนกราฟมันจึงสำคัญต่อการตั้ง stop loss คำตอบง่ายๆแบบ simple ก็คือมันทำให้เราทราบถึงความผันผวนของตลาดณปัจจุบันที่เรากำลังเผชิญอยู่ครับ ผมขอยกตัวอย่างให้ทุกคนดูเพื่อเพิ่มความเข้าใจแล้วกันนะครับ จากกราฟนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยลองดูเนาะแล้วเราเล่นตาม respect trend line นะครับ เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยราคาเนี่ยโดน reject จาก trend line มาแล้วนะครับ เราก็จะทำการเปิด sell position ตรงจุดนี้นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างแบบ simple เนาะ ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเพิ่มเติมนะครับ ผมแค่ยกตัวอย่างเนาะ แล้วเราตั้ง stop loss ไว้ตรงไหนดีครับ คำตอบก็คือเหนือบริเวณนี้นะครับ ก็เป็นเหตุที่ดูน่าจะสมเหตุสมผลอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะถ้ามันทะลุขึ้นมาเกินหรือว่า break ตัว trend line ไปได้เนี่ย ราคาอาจจะเปลี่ยนแล้วนะครับ ดังนั้นผมขอกระโดดออกดีกว่านะครับ ถ้าเกิดมันทะลุขึ้นไปนะครับ เราก็ตั้ง stop loss ไว้ประมาณนี้เนาะ target ประมาณ หนึ่งจุดห้า ครับ หลังจากนั้นผมก็ปล่อยให้กราฟมัน run ไปครับ ผลที่ตามมาก็คือว่าสิ่งที่เราเข้าไปไม่ใช่ว่าเราเข้าผิดทางครับ แต่เราโดน stop loss กิน ถามว่าการตั้ง stop loss ตรงนี้มันผิดหลักไหม อย่างที่ผมบอกแล้วว่าก็ไม่ได้ผิดหลักอะไรนะครับ ถ้าเราซูมออกนะครับ เราก็จะเห็นว่าบริเวณตรงนี้ที่เราตั้งเนี่ย ราคาก็โดน reject อยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับ การตั้งบริเวณนี้ก็ดูจะสมเหตุสมผล แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เราผิด หรือเราจะขยับ stop loss ดีครับ ตอนนี้เรารู้เพราะว่ากราฟมันเฉลยแล้วเนาะ ถ้ายังไม่รู้ล่ะ ขยับเท่านี้ดีไหม หรือจะขยับเท่านี้ดี หรือจะขยับเท่านี้ดี ตรงไหนคือจุดที่ถูกต้องในการวาง stop loss ของเรา จะวางที่ต้านเล็ก ต้านใหญ่ หรือถ้าเกิดขยับไปไกลมาก profit ratio ก็จะน้อยลงไปอีก นี่แหละครับทำให้ผมบอกทุกคนว่าเราต้องใช้สิ่งนี้เข้ามา นั่นก็คือ เอ ที อาร์ นั่นเองครับ เพราะว่าทุกสินทรัพย์ที่เราทำการเทรดไม่ว่าจะเป็นหุ้น crypto Forex ทุกสินทรัพย์นั้นมีความผันผวนไม่เท่ากัน เราจะนำหลักการวาง stop loss แบบเดียวกันใช้กับทุกสินทรัพย์ไม่ได้ครับ เชื่อผมนะครับว่าคุณไม่อยากจะขยับ stop loss ไปให้ไกลมากๆหรอกครับ ถ้าเกิดว่าเราทำการเทรด Forex และคุณก็ไม่อยากที่จะวาง stop loss ใกล้ๆเพียงนิดเดียว ถ้าคุณต้องการเทรด crypto อย่างแน่นอน เพราะตลาดทั้งคู่นั้นมีการเคลื่อนไหวของราคาที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอยู่แล้ว ดังนั้น stop loss จะต้องแปรผันตามความเฉลี่ยหรือความผันผวนของสินทรัพย์นั้นๆ ที่เราทำการเทรดอยู่เสมอ ในที่นี้นะครับผมใช้คู่เหรียญเป็นปอนด์จับคู่กับ Japanese Yen นะครับ เราจะใช้ เอ ที อาร์ เข้ามาช่วยได้ก็คือเปิดหน้าต่าง เอ ที อาร์ ขึ้นมาแบบนี้เลยครับ หลังจากที่เราเปิด เอ ที อาร์ ขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะใช้ประโยชน์ของมันก็คือ วางจุดขาดทุนให้มีประสิทธิภาพสูงสุดครับ ตอนนี้นะครับ จุดที่เราจะทำการเปิด Sell Position เมื่อสักครู่คือจุดตรงนี้ใช่ไหมครับ จากเดิมนะครับที่เราจะวาง stop loss ไว้บริเวณนี้นะครับ เราจะทำการขยับ stop loss ครับ โดยการคำนวณดังนี้ครับ วิธีการก็คือให้เรามองก่อนนะครับ ว่าจุดที่เราตั้ง stop loss ณ จุดตรงนี้นั้น จุดเดิมจุดแรกครับ จุดที่เราอยากจะตั้ง ผมต้องพูดแบบนี้ดีกว่านะครับ คือจุด stop loss ที่เท่าไหร่ ยกตัวอย่างณจุดตรงนี้ใช่ไหมครับ เราอยากจะวาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์เจ็ด ครับ หลังจากนั้นนะครับอาจจะเป็นการวาง stop loss ทั่วไป แต่ผมจะให้ทุกคน add ความผันผวนเข้าไปด้วย นั่นคือใช้ เอ ที อาร์ ครับ ลองมองกลับมาที่ เอ ที อาร์ ครับ เอ ที อาร์ ที่แท่งเทียนแท่งนี้นะครับ โชว์อยู่ที่ ศูนย์จุดสองเก้าสี่ จำไว้ทุกครั้งนะครับ หากเราต้องการจะเล่นในตลาดขาลง หรือเปิด Sell Position เราจะต้องนำค่าของ เอ ที อาร์ ไปบวกกับจุด stop loss เก่าที่เรา predict ไว้เมื่อสักครู่นี้ แล้วขยับให้เป็น stop loss ใหม่ วิธีการคำนวณง่ายๆก็คือ หากเป็นตลาดขาลง เราจะนำ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์เจ็ด ไปบวกกับ ศูนย์จุดสองเก้าสี่ ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมานั่นก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์หนึ่ง ครับ เราจะทำการแก้ stop loss ของเราไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์หนึ่ง โดยการคลิกที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์หนึ่ง แบบนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็กดโอเคไปได้เลยครับ เราก็จะได้จุด stop loss ใหม่ที่ขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วก็ target ตัว profit ratio ก็เหมือนเดิมอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ครับ เรามาดูความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากการขยับความผันผวนของ stop loss ครับ เราจะเห็นว่า stop loss ของเรานั้นจะถูกขยับ โดยคำนึงถึงความผันผวนในตลาดที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีตนั่นเองครับ เพื่อเพิ่มความเข้าใจผมจะลองยกตัวอย่างในตัวอย่างอื่นๆ ให้ทุกคนดูอีกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในคู่สินทรัพย์ของทองคำนะครับ เส้นสีฟ้าที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นเส้นที่ผม set up ที่เอาไว้ใช้ในการเทรดทองอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันนะครับ คือผม set up ใน time frame ที่ใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเปิดมาใน time frame ประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงครับ พอยก็คือว่าราคานะครับที่ผม expect ไว้คือจะต้อง reject ครับ หากขึ้นมาถึงเส้นสีฟ้าที่ผมได้ทำการตีไว้ ความหมายคือผมจะเปิด sell position นั่นแหละครับ ถ้าเกิดมันขึ้นมาโดนเส้นสีฟ้านะครับ ตอนนี้ผมก็ปล่อยให้กราฟของผมเนี่ย run ไปเพื่อดูว่าราคาเนี่ย reject จริงหรือไม่ ผลปรากฏว่าราคาก็ reject จริงๆนะครับ ผมก็เลยจะทำการเข้า short position ตรงจุดนี้ครับ คำถามคือถ้าเข้า short position ตรงจุดนี้ ผมจะตั้ง stop loss ไว้ที่จุดไหน อย่างที่บอกนะครับว่าผมดูใน time frame ใหญ่ ดังนั้นคู่ทองตอนนี้นะครับ มันคล้ายกับว่าเมื่อ reject ตรงนี้นะครับ เหมือนกับจะวิ่งลงไปด้านล่าง ผมก็จะตั้ง stop loss นะครับ ไว้ให้เหนือโซนที่ราคานะครับ มันเคยวิ่งมาแล้วโดน reject ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าราคามันทะลุจุดตรงนี้ไปได้นะครับ แสดงว่าผมเนี่ยจะโดดออกแล้ว เพราะว่าราคามันอาจจะมีการเปลี่ยนทิศทางครับ แต่ผลปรากฏว่าถ้าผมตั้งแบบเดิม ผมขาดทุนทันทีครับ อย่าลืมองค์ความรู้ที่ผมเพิ่งสอนทุกคนไปครับ เอา cursor เมาส์มาชี้ที่แท่งที่เราต้องการจะตั้งครับ แล้วดูที่ เอ ที อาร์ ครับ ตอนนี้บอกค่าเราอยู่ที่ สองจุดเจ็ดสี่ ครับ แล้วดูค่า stop loss ของเราว่าเราตั้งไว้ที่เท่าไหร่ครับ ตอนนี้ stop level อยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสามจุดหนึ่งสาม ค่าตรงนี้คือ สองจุดเจ็ดสี่ นำไปบวกกับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสามจุดหนึ่งสาม ครับ ค่าที่ได้ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้าจุดแปดเจ็ด นั่นคือค่าที่เราจะนำมาใส่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้าจุดแปดเจ็ด แล้วกดโอเคไปเลยครับ นี่คือ stop loss ใหม่ที่ถูก improve มาจากการวัดความผันผวนในตลาดแล้ว ซึ่งความเป็นจริงนะครับ หลังจากที่ตั้งปุ๊บเราจะรู้สึกว่า profit ratio มันจะต่ำ แต่ให้เราดึง profit ratio ต่อไปครับ ให้อยู่ที่ profit ratio เดิมนะครับ แล้วก็ปล่อยให้กราฟมันรันไปครับ การทำแบบนี้นะครับ จะทำให้เราไม่ถูกเตะออกจากการเทรด และเราจะวางจุด stop loss ที่มีประสิทธิภาพได้มากๆนั่นเองครับ อธิบายในฝั่งของขาลงซะเยอะนะครับ ต่อไปผมจะลองมาใช้ในฝั่งของ long position กันว่า ในฝั่งของ long position นั้นเราจะคำนวณแล้วก็มองอย่างไรลองมาดูกันครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงของคู่เหรียญ BTC จับคู่กับ ยู เอส ดี ที นะครับ จะเห็นว่าผมพยายามยกตัวอย่างคู่สินทรัพย์ที่มันแตกต่างกันในแต่ละตลาดให้ทุกคนเห็นนะครับว่า เอ ที อาร์ แท้จริงแล้วนะครับ มันจะขึ้นอยู่กับความผันผวนของตลาดจริงๆ ดังนั้นทุกสินทรัพย์เราสามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้ได้ทั้งหมดนะครับ สมมุตินะครับผมคาดการณ์อันนี้เป็น time frame หนึ่งชั่วโมงที่ผมเคยตีไว้เนาะ ก็คือกรอบ sideway นะครับ ถ้าสมมุติว่าราคาของ BTC นะครับวิ่งลงมานะครับ แล้วทำการกลับขึ้นไปได้แบบนี้ ผมจะตีว่าราคาที่ผมคิดว่ามันควรจะไปต่อนะครับ อาจจะขึ้นมาโซนๆราวๆ สามหมื่นเก้าร้อย ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นผมจะทำการเปิด buy position ตรงจุดนี้ทันทีครับ เมื่อเปิด buy position นะครับ ทุกคนยังไม่ต้องสงสัยนะครับว่าพี่ดูแค่นี้เปิด buy ได้เลยเหรอ นี่เป็นตัวอย่างให้ทุกคนเข้าใจได้มากขึ้นนะครับ การเข้า position มันมีอะไรที่มากกว่านี้อีกเยอะนะครับ ซึ่งทุกคนจะต้องพิจารณาดีๆ ใจเย็นๆ แล้วก็วัดองค์ประกอบหลายๆ อย่างเข้ามาพิจารณาอย่างในช่องของผมที่สอนไปแล้ว หรือช่อง YouTube ของคนอื่นๆในไทยนะครับ ที่สอนมาทุกคนสามารถไปดูประกอบการเข้าได้ แต่ตรงนี้ผมอธิบายไว้ก่อนว่าแค่ยกตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ทีนี้ stop loss นะครับ ผมคิดว่าก็น่าจะประมาณนี้ครับ อ่ะ ประมาณนี้ เพราะถ้าหลุดตรงนี้ไปนะครับ หลุดแนวเก่าไปเนี่ย ผมกระโดดออกดีกว่า แสดงว่ากราฟน่าจะผิดทางแหละ นี่คือวิธีการตั้ง stop loss แบบเก่า ซึ่งผมไม่แนะนำให้ทำนะครับ ดังนั้นการตั้งแบบใหม่ทำอย่างไร ถ้าเป็นขาขึ้นนะครับ ให้เราดูที่ เอ ที อาร์ ณ แท่งนี้ครับว่ามีค่าอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้เราเจอแล้วว่ามันคือ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดหก ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นครับให้เราดับเบิลคลิกเพื่อดู stop loss level หรือว่า stop loss price ของเราว่าอยู่ที่เท่าไหร่ ในที่นี้คือ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้า ถ้าหากเป็นในฝั่งของการเล่น buy position long position หรือขาขึ้น เราจะทำการลบจากราคาตรงนั้นไป จะแตกต่างจากการเล่นหรือเปิด short นะครับ การเล่นที่กล่าวมาก่อนหน้านี้เนาะ ดังนั้นเราคำนวณเลยครับ อาจจะคำนวณในเครื่องคิดเลขก็ได้ ก็ใส่ไปเลยว่า สองเก้าแปดเก้าเก้าจุดห้า นะครับ แล้วก็ทำการลบด้วยค่าเมื่อกี้ที่ผมได้บอกทุกคนไป ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดหก ครับ ก็จะได้ว่าเป็น สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ดจุดเก้า สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ดจุดเก้า เราเอาตรงนี้มาใส่ทันทีครับ และหลังจากนั้นก็กดโอเคไปเลย เราก็จะได้จุด stop loss จุดใหม่ของเรา และลองมาดูกันว่ากราฟราคาเป็นไปแบบนั้นหรือไม่ ก็จะเห็นว่าจุดตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะทำกำไรจากมันได้ โดยการหลบตัว liquidate ที่เราอาจจะโดนจากเจ้าตลาดได้โดยการทิ้งไส้นั่นเองครับ ทั้งหมดนี้ที่ผมสอนทุกคนมาก็จะเห็นว่ามันทำให้เรามีจุด stop loss ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ที่ทำมาทั้งหมดก็เพื่อทำให้เราสามารถอยู่ในเกมของการเทรดได้ต่อไป โดยที่ยังไม่โดนเตะออกจากการเทรดนั่นเองครับสำหรับใครมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้ามีเวลาผมสัญญาว่าจะเข้ามาตอบให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ